สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือเอ่อคลิปนี้เนี่ยผมอยากมาเล่าอีกแล้วครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมันเกิดจากความสนใจของผมอีกแล้วแหละ ซึ่งมันก็รู้สึกสนใจมานานละตั้งแต่ผมได้เธอคนนี้มา Watatsuki no Yorihime สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็คือชื่อของสเปลการ์ดครับ จะบอกว่าเป็นชื่อสเปลการ์ดก็ไม่เชิง มันเหมือนจะเป็นการอัญเชิญเทพมากกว่า แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็มันคือความสามารถของนางอะนะ ที่จะอัญเชิญเทพมาใช้ยืมพลังในการต่อสู้ และถือว่าเป็นความสามารถที่โหดเอาการเลยล่ะครับ ใน Touhou โบเคซุโชเนี่ย ตอนที่เหล่าตัวเอกบุกไปยังดวงจันทร์และได้ปะทะกับโยริฮิเมะ ไม่ว่าจะซาคุยะเรมิเลีย มาริสะเรมุ โยริฮิเมะเนี่ยก็รับมือได้แบบอยู่หมัด ถึงจะไปติดขัดกับเรมุนิดหน่อย แต่ก็ชนะได้แบบใสๆอยู่ดี ต้องบอกว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยยำเละมากเลยนะครับ ผมเนี่ยคงไม่สามารถบอกได้ทั้งหมด เพราะบางอันเองเนี่ยผมก็ได้มาแบบไม่น่าให้อภัยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอิงมาจากในมังงะโทโฮโบเคซุโชนี่แหละ และมันก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าผมแปลมาจากภาษาอังกฤษ แล้วก็ skill แปลของผมเนี่ยไก่กาสุดๆ บางอันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วใหญ่เลยอันเนี้ย มาเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่า กิอองซามะโนะเคน ดาบของท่านกิออง ชื่อนี้เนี่ยมีที่มาจากเมืองในเกียวโตครับ แล้วก็เป็นชื่อของศาลเจ้ากิออง แต่ในปัจจุบันเนี่ยถูกเรียกว่าศาลเจ้ายาสกะ ชื่อของศาลเจ้าในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาสกะทามิ เทพในตำนานเทพสุวะ แล้วก็เป็นหนึ่งในต้นแบบของคานาโกะแต่อย่างใด เพราะศาลเจ้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะบูชาเทพซูซาโนโอ ที่ถูกอัญเชิญมาเพื่อปกป้องโรคภัยต่างๆ ในอดีตเนี่ยถูกเข้าใจว่าเป็นเทพองค์เดียวกับโกสุเทโนะ หรือในทางกลับกันเนี่ยก็เคยถูกเข้าใจว่าเป็นเทพองค์เดียวกับมาตาระจินที่เป็นต้นแบบของโอคินะด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่สับสนเอาการ อย่างไรก็ตามเทพที่พูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเทพที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องโรคระบาดทั้งหมดเลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยเมืองกีอองก็ยังเป็นย่านท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเกอิชาด้วย คือเราเนี่ยจะสามารถเห็นเกอิชาเนี่ยเดินไปตามท้องถนนแบบเป็นเรื่องปกติเลย มาอันที่สองครับ อาตาโกะซามะโนะฮิ เปลวเพลิงแห่งอาตาโกะ ได้ยินคำว่าอาตาโกะเนี่ยก็นึกถึงเรือรบเลยแฮะ แต่ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ชื่อนี้เนี่ยมีที่มาจากศาลเจ้าอาตาโกะ ซึ่งชื่อศาลเจ้าแบบนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันประมาณ เก้าร้อย แห่งในญี่ปุ่นครับ เพราะงั้นจะยกมาแค่สองอัน อันแรกเนี่ยจะเป็นศาลเจ้าอาตาโกะที่อยู่ในเกียวโต เดิมเป็นวัดชื่อฮาคุอุนจิ ที่แปลว่าเมฆขาว สร้างประมาณช่วงปีคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยหนึ่งถึงเจ็ดร้อยสี่ บนเขาอาตาโกะที่สูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อยยี่สิบสี่ เมตร จึงถือว่าเป็นสาขาหลักของศาลเจ้าอาตาโกะ ศาลเจ้านี้เนี่ยนับถือเทพที่ชื่อว่าอาตาโกะกอนเกน ซึ่งน่าจะเริ่มมาจากพระนิกายชูเกนโดที่ฝึกตนอยู่บนภูเขาอาตาโกะ และอาตาโกะกอนเกนเนี่ยก็เป็นเทพที่คุ้มกันภัยจากไฟ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมยกมาเนี่ยก็คือศาลเจ้าอาตาโกะที่อยู่ในโตเกียว ตั้งอยู่ที่เมืองมินาโตะ เป็นศาลเจ้าแบบชินโต ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ภายใต้คำสั่งของโตกุกาวะอิเอะสึ และน่าจะถูกบูรณะอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ศาลเจ้านี้เนี่ยก็ตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่ออาตาโกะเหมือนกันครับ แต่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียงแค่ ยี่สิบหก เมตร ศาลเจ้านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องภัยจากไฟ และนับถือเทพโฮมุสุบิ หรืออีกชื่อนึงเนี่ยก็คือคากุสุจิ เทพแห่งไฟที่ตอนเกิดมานั้นได้เผาร่างของอิซานามิผู้เป็นแม่จนตาย ทำให้อิซานางิเนี่ยโกรธมาก เลยตัดคอคากุสุจิทิ้ง อีกทั้งยังหั่นร่างกายออกเป็นแปดส่วน จนกลายเป็นภูเขาไฟทั้งแปด นอกจากนี้เนี่ยภูเขาอาตาโกะยังมีตำนานโด่งดังอย่างคาราสึเทนกุที่ชื่อทาโรโบแห่งอาตาโกะอีกด้วยครับ ผมหาข้อมูลที่แน่ชัดไม่เจอ แต่ก็มีใกล้ๆอยู่อันนึงอ่ะ บอกว่ามีเทนกุอยู่ตนหนึ่งที่กลับใจแล้วก็มาปกป้องผู้คนที่มีจิตศรัทธาที่อาศัยอยู่บนภูเขาอาตาโกะ แล้วก็มีบางตำนานเนี่ยบอกว่าร่างจริงของเทนกุตัวนี้เนี่ยก็คือนิจิระ ผู้ที่เป็นคนปรึกษาของเจ้าชายโชโตคุ ซึ่งเจ้าชายโชโตคุเนี่ยก็คือต้นแบบของโทยาซาโตมิมิโนมิโกะนั่นเองครับ อันที่สาม โฮโนอิคาซึจิโนะคามิ ชื่อท่านี้เนี่ยผมได้ยินบ่อยมากเลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยคือโยริฮิเมะเวอร์ชันนี้เนี่ยแบกผมมากตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ โฮโนอิคาซึจิเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดเทพสายฟ้าที่เกิดจากหนอนแปดตัวที่มาเกาะตามร่างกายของอิซานามิที่อยู่ในแดนโยมิ ก็จะตรงกับเหตุการณ์ที่อิซานางิเนี่ยลงมาที่โยมิเพื่อพาเมียกลับ แต่ดันเจอเมียตัวเองเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวก็เลยหนีแทน ที่น่าสนใจก็คือเราสามารถอิงชื่อเทพทั้งแปดองค์นี้จากใน Touhou Lost Words ได้นะครับ ซึ่งมันจะปรากฏในสเปลการ์ดของโยริฮิเมะ บี สาม นี่แหละ และอีกอย่างก็คือคำว่าสายฟ้าแล้วก็คำว่าเทพในชื่อของเทพทั้งแปดองค์นี้เนี่ยสามารถอ่านว่าไรจินได้ด้วย บางข้อมูลก็เลยบอกว่าเทพทั้งแปดองค์นี้เนี่ยอาจจะเป็นเทพไรจินครับ ส่วนรูปร่างในมังงะนั้น ถ้าอิงตามบทพูดของโยริฮิเมะ ที่พูดว่า ท่านโฮโนอิคาซึจิ จงสั่งพี่น้องทั้งเจ็ดของท่าน และทำให้คนผู้นั้นต้องเสียใจที่มาเยือนดินแดนแห่งนี้ ก็จะหมายความว่าไอ้ระแนงทั้งเจ็ดก็คือเทพอีกเจ็ดองค์ ส่วนตรงหัวที่มันมีหน้ามีตาเนี่ยก็คือตัวของโฮโนอิคาซึจิครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทพองค์นี้ก็มีศาลเจ้าที่นับถืออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ก็เลยไม่ขอพูดถึงดีกว่า ใครที่รู้เนี่ยก็สามารถบอกได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ รู้สึกว่าชื่อเทพองค์นี้เนี่ยก็จะมีปรากฏในชื่อท่าไม้ตายของเซนิสึในยายบะด้วยหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้นะ แต่เหมือน search ไปแล้วเจอไอ้เกี่ยวกับยายบะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูยายบะเนี่ยก็ลองพูดคุยเข้ามาได้นะครับ เสียงรถเวรกรรม มาที่อันที่สี่ คานายามะฮิโกะโนะคามิ คือตอนที่อิซานามิจะตายหลังจากที่คลอดคากุซึจิเทพแห่งไฟ นางได้อาเจียนเทพอีกสององค์ออกมาชื่อคานายามะฮิโกะแล้วก็คานายามะฮิเมะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นตามบันทึกโคจิคินะครับ ถ้าในนิฮงโชคิเนี่ยจะบอกว่ามีเพียงแค่คานายามะฮิโกะที่เกิดมา ซึ่งคำว่าคานายามะในชื่อของเทพองค์นี้เนี่ยมีความหมายว่าเหมืองทอง เลยทำให้เทพองค์นี้เนี่ยเป็นเทพแห่งเหมืองทอง แล้วก็เป็นผู้รวบรวมทองแท่งอีกด้วย อีกทั้งเทพองค์นี้เนี่ยยังตัดสินใจที่จะเป็นเทพพิทักษ์ของเหล่าช่างตีเหล็กอีกด้วยครับ ศาลเจ้าที่บูชาเทพองค์นี้เนี่ยก็มีหลายที่อยู่เหมือนกันนะ อย่างเช่นศาลเจ้าคานายามะในเมืองคาวาซากิของจังหวัดคานางาวะ ซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับ ศาลเจ้านันกุไทชาในเมืองทารุอิ จังหวัดกิฟุ ศาลเจ้าโคงาเนยามะในเมืองวาคุยะ จังหวัดมิยางิ ที่สร้างบนไซต์เหมืองทองแห่งแรกของญี่ปุ่น และถูกปกป้องโดยรัฐบาลกลาง ในฐานะอนุสรณ์สถานของญี่ปุ่น ต่อมาอันที่ห้า อามัสึมิคาโบชิ เป็นเทพแห่งความชั่วร้ายแล้วก็ดวงดาว ในบรรดาข้อมูลที่หามาทั้งหมด แล้วก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อยู่แล้ว อันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์สุดๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าบางข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าท่านเนี่ยมีมาก่อนที่โลกจะถูกสร้าง บางข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าเป็นเทพที่เกิดจากเลือดของเทพคากุซึจิที่โดนอิซานางิฟัน ฟันในที่นี้คือแบบตัดแขนตัดขาอะไรอย่างเงี้ยครับ กันไว้ก่อนเผื่อใครคิดลึก เทพองค์นี้เนี่ยไม่เคยถูกพูดถึงในโคจิคินะครับ มีเพียงแค่ในนิฮงโชคิเท่านั้นที่กล่าวถึง ซึ่งจะเป็นช่วงที่ฟุซุนุชิเทพแห่งสาตาวุธ แล้วก็ทาเคมิคาซึจิ เทพแห่งสายฟ้า ลงมาพิชิตโลกตามคำสั่งของอามาเทราสึ พูดง่ายๆก็คือช่วงเหตุการณ์จุตินดาสวรรค์ที่เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้ครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีเทพอยู่องค์หนึ่งที่ขัดขืนเหมือนไม่ยอมให้เกิดการปกครองโลกโดยเหล่าเทพจากสวรรค์ ชื่อของเทพองค์นี้เนี่ยก็คือคังาเซโอะ ก็คือชื่ออีกแบบหนึ่งของเทพอามาสึมิคาโบชิเนี่ยแหละครับ ทำให้เทพทั้งสององค์ที่ลงมาพิชิตโลกเนี่ย คิดว่าต้องกำจัดเทพปีศาจองค์นี้ที่อยู่ในทากะมหาระด้วย สุดท้ายมันก็สำเร็จนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้เทพอามัสึมิคาโบชิ จึงถูกมองว่าเป็นเทพองค์เดียวกันกับ ทาเคมินาคาตะ หนึ่งในบุตรทั้งสองของโอคุนินุชิ ที่ต้องรบกับเทพจากสวรรค์ทั้งสององค์ อีกทั้งด้วยอิทธิพลจากศาสนาพุทธจากทางจีนนะครับทำให้ยังถูกเข้าใจด้วยว่าเป็นเทพองค์เดียวกันกับเมียวเคนเทพแห่งดวงดาว ซึ่งในวิกิบอกว่าน่าจะเป็นดาวเหนือ แล้วก็มีบางแหล่งบอกด้วยนะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะไอ้เทพองค์เนี้ยมันไม่ได้ชั่วร้ายจริงๆมันน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างซึ่งผมก็แบบ ทำไมมัน สามสี่ที่มันเขียนไม่เหมือนกันสักที่เลยวะ แต่ก็เข้าใจได้แหละขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานความเชื่อมันก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อมาอันที่หกครับ อิชิโคริโดเมะโนะมิโคโตะ เทพบรรพบุรุษ ของตระกูลคางามิสุกุริ หรือก็คือตระกูลที่คอยสร้างกระจก ในครั้งที่อามาเทระสึหลบหนีไปอยู่ในถ้ำ โอโมอิคาเนะ เทพผู้เป็นต้นแบบให้กับยาโคโงโรเอริน ได้คิดวิธีล่ออามาเทระสึออกมาจากถ้ำได้จึงสั่งให้อิชิโคริโดเมะสร้างกระจกด้วยเหล็กจากภูเขาอามาโนะคางูยามะ ซึ่งกระจกนั้นก็คือยาตะโนะคางามิที่เป็นของสำคัญอย่างหนึ่ง ในแผนการล่ออามาเทระสึออกจากถ้ำ และเป็นหนึ่งในไตรราชกุมารของญี่ปุ่นอีกด้วย อันนี้เนี่ยเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของ โอโมอิคาเนะนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเทพที่น่าสนใจดีเหมือนกัน นอกจากที่จะเป็นต้นแบบของเอลินแล้ว คือจริงๆในเนื้อเรื่องของโซโฮเนี่ย เขาแทนให้เอลินเนี่ยเป็นเทพองค์นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือ โอโมอิคาเนะเนี่ย มีศักดิ์เป็นพี่ของแม่นินิงิ นินิงิเนี่ยก็คือคนที่มาปกครองโลกมนุษย์นะครับในเหตุการณ์เทนซงโคริน แล้วทีเนี้ยนินิงิก็มีลูกชายที่ชื่อว่าโฮริ ซึ่งโฮริเนี่ยได้แต่งงานกับโทโยทามะฮิเมะ แล้วก็ได้มีลูกที่ชื่อว่าอุกายะฟุคิไอสึ แล้วอุกายะอะไรเนี่ยก็ได้แต่งงานกับทามะโยริฮิเมะ แล้วก็ได้ลูกออกมาก็คือจักรพรรดิจิมมุที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตที่ชื่อของภรรยาของโฮริแล้วก็อุกายะเนี่ย แล้วตัดคำว่าทามะออกมันก็จะเป็นชื่อของ โทโยฮิเมะแล้วก็โยริฮิเมะนั่นเองครับ ก็น่าสนใจแค่นี้แหละ กลับมาต่อที่สเปลการ์ดของโยริฮิเมะ อันที่เจ็ดเนี่ยเป็นอาเมโนะอุซึเมะ เทพที่มีส่วนสำคัญในการล่ออามาเทระสึออกมาจากถ้ำ เธอเป็นเทพแห่งรุ่งอรุณและความรื่นเริง อาเมโนะอุซึเมะ ใช้วิธีร่ายรำต่อหน้าเทพองค์อื่นๆ ทำให้เกิดเสียงเฮฮาคึกคักอยู่หน้าถ้ำที่อามาเทระสึเนี่ยได้หลบอยู่ จนเทพีแห่งสุริยันเนี่ยสงสัยจึงแอบมาดูที่ตรงปากถ้ำ เทพอุซุเมะเนี่ยได้แขวนกระจกแล้วก็มณีงอเอาไว้อยู่ ทำให้อามาเทระสึเนี่ยเห็นมณีแล้วก็เงาสะท้อนอันงดงามของใบหน้าตนเองในกระจก และก็ค่อยๆเดินออกมาจากที่ซ่อน เหล่าเทพเนี่ยจึงรีบไปปิดผนึกถ้ำเพื่อไม่ให้อามาเทระสึเนี่ยหนีเข้าไปอีก แล้วก็จะมีเทพอีกบางส่วนเนี่ยขอร้องให้ตัวของอามาเทระสึเนี่ยกลับสวรรค์ครับ เพื่อคืนแสงสว่างให้กับโลก และการร่ายรำของอุซุเมะในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ว่ากันว่าคือจุดเริ่มต้นของระบำคางูระ ซึ่งโยริฮิเมะเนี่ยได้เชิญเทพองค์นี้มาเข้าร่างตนเองเพื่อร่ายรำและก็อัญเชิญอามาเทระสึออกมากำจัดผีดูดเลือดที่ต้องการจะยึดดวงจันทร์จนสลบไปในการดันมาคุครับ อันนี้เนี่ยเป็นอันสุดท้ายที่โผล่มาในมังงะแล้วนะ ก็คือ อิซึโนเมะ เป็นเทพที่ถูกกล่าวถึงเพียงในโคจิกิ ไม่มีในนิฮองโชกิ นางเป็นเทพที่เกิดจากการชำระล้างร่างกายของอิซานางิในแม่น้ำทาจิบานะ หลังจากที่ไปเยือนโยมิ ข้อมูลเนี่ยมีน้อยมากครับ บางแหล่งเนี่ยก็บอกว่าเป็นเทพเกี่ยวกับยาแล้วก็การรักษา และก็เหมือนกับว่าไม่ได้โด่งดังเหมือนกับโอคุนินุชิด้วย แล้วทำไมมันต้องอิงกับเทพองค์นี้วะเนี่ย เพราะขนาดเทพ เพราะว่าขนาดโอคุนินุชิเนี่ยผมก็แทบจะไม่รู้จักเหมือนกันนะ ตอนแรกอะ คือในมังงะเนี่ย เรมุได้ใช้พลังของเทพ โอโอมากะซึมิ ซึ่งเป็นเทพแห่งโรคภัย ด้วยวิธีนี้เนี่ยทำให้โยริฮิเมะและนครจันทาอาจแปดเปื้อนมลทินได้ หากไม่ฟันกระสุนของเรมุทิ้ง แต่สุดท้ายเนี่ยโยริฮิเมะก็ อัญเชิญเทพอิซุโนเมะมาชำระล้างหากระสุนทั้งหมดได้ เรมุที่ไม่รู้จักเทพองค์นี้ แล้วก็หมดวิธีต่อสู้ด้วยเนี่ยก็เลยแพ้ไป แถมโดนมาริสะล้อด้วยครับว่า มิโกะของปลอมมันจะไปสู้มิโกะของจริงได้ยังไงวะ ก็ตามรูปจากในมังงะครับ เทพองค์นี้เนี่ยแต่งกายคล้ายกับ มิโกะอะนะ เอาล่ะทีนี้เนี่ยก็จะเป็นสเปลการ์ดที่ โผล่มาในตัวของเกม Touhou Lost Words นะครับ แล้วมันไม่มีในตัวของมังงะ อันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น Last Word ของโยริฮิเมะเวอร์ชั่นธรรมดานะ ก็คือยามาตะโนะโอโรจิ ชื่อนี้เนี่ยผมว่าคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมาก เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ก็คืออสุรกายแปดหัวที่โดนตัวของซูซาโนโอฆ่านะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วเหมือนกันตอนเตรียมสคริปต์เนี่ย แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น last word ของโยริฮิเมะเวอร์ชัน บี สาม นะครับ ชื่อเนี่ยก็คือคานางิโนะ อิคุสะมิโกะ คำว่าอิคุสะมิโกะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแปลตรงตัวได้ว่ามิโกะแห่งสงคราม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะในถึงตัวของโยริฮิเมะนะครับ เพราะว่า นางก็มีความเป็นมิโกะอะนะ คือความสามารถของนางมันคล้ายๆอะ ข้อมูลในตัวของ last word อันนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีชื่อเทพเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอคุนินุชิ ฟุสึนุชิ อุมาชิมาจิ อุมาชิมาจิเนี่ยผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับ เห็นบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของตระกูลโมโนโนเบะ แล้วก็ตระกูลโฮซุมิ แล้วก็ตระกูลอูเนเมะ ผมรู้จักแค่ตระกูลโมโนโนเบะอย่างเดียวแฮะ เพราะว่ามันเป็นตระกูลของฟุโตะ แล้วก็เป็นตระกูลที่เหมือนจะ เกลียดศาสนาพุทธเอามากๆเลยนะครับ ก็เลยมีปัญหากับตระกูลโซกะ แล้วก็เป็นที่มาของการล่มสลายของตระกูลนี้นะครับ ในช่วงยุคของ เจ้าชายโชโตคุ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็จะมียามาโตะทาเครุด้วยนะครับ ก็คือคนที่ได้ครอบครองดาบคุซานางิ มีทาเคฮายะซุซาโนโอด้วยนะครับ แล้วก็มีทาเคมินาคาตะ และก็ทาเคมิคาซึจิ ส่วนอันสุดท้ายที่โผล่มาเป็นหัวมังกรเนี่ย ก็คือหัวของยามาตะโนะโอโรจินั่นเองครับ แล้วมันเป็นหัวอันไหนกันวะ เพราะว่ามีตั้งแปดหัวนี่ แต่เหมือนผมเคยไปเจอในบล็อกของท่านเซเบอร์นะ เขาเห็นบอกว่า เหมือนไอ้ยามาตะโนะโอโรจิเนี่ย จะถูกตีความว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือเป็นเหมือนแบบโจรแปดคน เอ้ย โจรแปดหรือสี่คนเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ นั่นแหละ คือถูกตีความเป็นคนนะครับ อืม จริงๆแล้วก็คือแบบไม่ใช่มังกร แต่เป็นโจรที่แบบร้ายกาจมาก ก็เลยเหมือนแบบถูกเรียกเป็นมังกรอะไรอย่างงี้มั้ง ก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่อยาก เพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขตรงจุดไหนเนี่ย ก็พิมพ์มาที่คอมเมนต์เลยนะ เพราะตัวผมเองเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับ หลายๆอย่างเนี่ย โอเค ก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้มันแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าผมเนี่ยทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว วันนี้เนี่ยอัดโคตรนานเลย แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยครับว่า ผมไม่ควรจะมาทำอะไรแบบนี้อีก เพราะว่ามือผมไม่น่าถึง โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย